สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่ SAMSAM THAILAND ของเรานะคะขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามช่องของเรานะคะวันนี้ก็มีสมุนไพรที่ดีมาฝากทุกท่านนะคะแล้วคุณอย่าลืมกดติดตามตอนนี้เพื่อไม่ดูไม่พลาดคลิปใหม่นะคะไปดูกันเลยค่ะหญ้าเกล็ดหอยแก้ไอตำราชาวบ้านหญ้าเกล็ดหอยวิธีใช้ตามตำราชาวบ้าน ลักษณะพืชไม้เลื้อยเกิดในท้องนาแล้วก็ริมน้ำข้างถนนลำต้นอ่อนสีเขียวใบออกตามกิ่งๆแล้วก็ใบหน้าใบเรียบก้านใบยาวประมาณหนึ่งนิ้วใบกลมหยักเจ็ดหยักแพร่พันในฤดูร้อนดอกสีขาวเมล็ดเล็กลูกแบนรสฝาดนิดๆนะคะมีกลิ่นหอมไม่มีพิษสรรพคุณสามารถแก้ร้อนในได้ตำเหล็กพอกผิวหนังแก้บวมริดเข้าถึงน้ำแล้วก็ปอดรักษาแก้ไอกับเสมหะแก้ร้อนในเจ็บคอแล้วก็เจ็บตาปวดฟันปวดท้องเพราะมากในการประกิตตาเป็นผ้าตำราชาวบ้านหนึ่งนะคะ ไอมีเสมหะใส่หญ้าเกล็ดหอยหนึ่งตำลึงต้มรับประทานสองปวดท้องร้อนในปวดแดงขึ้นตามตัวหญ้าเกล็ดหอยแล้วก็หญ้ารอยเท้าไม้อย่างละหนึ่งตำลึงต้ม ปวดท้องเพราะมากในการปริกิตใส่หญ้าเกล็ดหอยสามตำลึงตำรับทานกับเหล้าแล้วก็ตั้งกินกับใบบัวบกหญ้ารอยเท้าไม้หญ้าเปลือกหอยอย่างละหนึ่งตำลึงกินกับเหล้าอุ่น เจ็บคอหญ้าเกล็ดหอยหนึ่งตำลึงตำกับเกลือคั้นเอาน้ำต้มรับประทานหรือต้มเฉยๆรับประทานแล้วก็ตำกับเกลือใช้อมปวดฟันใส่หญ้าเกล็ดหอยตำแหลกแล้วก็ที่พันที่ปวดแล้วก็ตำกับหญ้าหอกเปลือกหอยแล้วก็ปักฟันที่ปวดหดเจ็บตาตาแดงปวดบวมใส่หญ้าเกล็ดหอยหนึ่งตำลึงต้มน้ำกินนะคะหรือตำแหลกที่ตาไว้ช่องเป็นรู เยื่อเนื้อบางตาใช้หญ้าเกล็ดหอยแล้วก็แช่ตีกับน้ำผึ้งตามด้วยการล้างพิษที่หางตาปริมาณใช้ ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ตำลึงแห้งใช้ไม่เกิน สามถึงห้า เสียนซ้ายภายนอกกับพอประมาณนะคะถ้าคุณรู้ว่าสมุนไพรนี่ดีนะคะแล้วก็คุณใช้ก็เห็นมีประโยชน์คุณก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆทุกคนที่คุณรักและห่วงใยได้ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ